โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคิวเย็นนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายน 2563 นะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ สุขุมวิท 101 นะครับงานสั่งสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทผม Vigo Champ นะครับ นี่ครับผมเครื่องยนต์สตาร์ทติดนะครับ ตัวนี้ก็มีสัญญาณการขโมยด้วยนะครับผมระบบ กดก็ต้อง มีวิธีการกดนิดนึงนะครับไม่งั้นมันก็จะร้องนะครับ อันนี้ก็คือสั่งดับนะครับการขโมยมันร้อง เราต้องมีวิธีกดนะครับ อันนี้ก็แจ้งเจ้าของรถไปเรียบร้อย นี่ครับผม เครื่องยนต์สตาร์ทติดนะครับพร้อมกับรถก็ยังล็อกอยู่ผมดูที่กระจกมองข้างนะครับ จะเข้ารถก็ปลดล็อกนะครับ กระจกมันก็กางออกนะครับ ยังไม่เข้าก็ล็อกไว้ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับผม การใช้งานก็ นะครับปลดล็อก นะครับ เสียบสวิตช์กุญแจนะครับบิดไปที่ตำแหน่ง on นะผมก็ขับไปได้เลยนะครับ บิดกุญแจกลับ เครื่องยนต์ก็ดับนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ S เกียร์ D เกียร์ P เกียร์ D เครื่องยนต์จะไม่ทำงานนะผมอันนี้ก็หายห่วงเรื่อง คาเกียร์ส่วนตัวนี้ก็เป็นระบบสั่งสตาร์ทที่กุญแจเดิมนะครับ ก็มีเบรกมือช่วยนิดนึงนะครับถ้าไม่ดึงเบรกมือขึ้นนะครับเครื่องยนต์ก็จะไม่ทำงานนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีล็อกเทคด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่า มันทำงานร่วมกันยังไงนะครับอันนี้ดึงล็อกเทคแล้วผม ที่สวิตช์กุญแจจะสตาร์ทไม่ได้นะครับ แต่ ที่รีโมทสามารถสั่งสตาร์ทได้นะครับ นี่เป็นไงนะครับผม ก็ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีผมก็ติดต่อสอบถามก่อนตัดสินใจนะครับตัวนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าผมเคยติดพับกระจกไปนะครับวันนี้เห็นรีวิวสตาร์ทรีโมทก็สนใจนะผมวันนี้ก็มาจัดการให้นะครับ พร้อมกับเปลี่ยนฝาครอบกระจกนะครับเป็นสีดำให้ด้วยนะครับผม สวยงามนะครับ ตัวนี้ฝาเดิม เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนะครับ ฝาเดิมเป็นโครเมียมนะครับผม ลูกค้าเบียดเสาแตกนะครับเปลี่ยนเป็นสีดำ นะครับ โอเค อันนี้ก็รถล็อกนะครับ อยู่ที่สุขุมวิท 101นะครับผม เดี๋ยวเอาตัวนี้ให้ดูครับถ้าสมมุติว่าเราไม่เปิดกุญแจนะครับ พอพวงมาลัยล็อกนะครับผม ลงเบรกมือเครื่องยนต์ก็จะดับนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบป้องกันลืมปลดล็อกคอนะครับ อันนี้บิดสตาร์ทไม่ได้นะครับผมติดล็อกเทคอยู่ ต้องปลดก่อน นะครับ อยากชิบหาย นี่ก็สตาร์ทได้เหมือนเดิมนะครับ แจโอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม
ทุกวันนะ
โอเคครับผมก็ขอบคุณครับผมที่เรียกใช้บริการครับ VG กระจกไฟฟ้าครับผมช่างก๊อฟชลบุรีขอบคุณครับ